ย้อนกลับไปในปี 1958 ดัทสันเองได้เปิดตัวต่อโลกในฐานะผู้ชนะรายการ Mobil Gas Rally การแข่งขันสุดโหด 1,100 ไมล์ในประเทศออสเตรเลีย โดยใช้รถรุ่น L210 Bluebird ถึงอย่างนั้น 210 ยังไม่เป็นที่สนใจในตลาดสหรัฐหรือแม้แต่ในยุโรป เพราะน้ำหนักตัวที่มากเกินไปเมื่อเทียบกับแรงม้าที่ให้มา และรูปร่างหน้าตาที่ออกไปทางอังกฤษมากเกินไป นั่นเป็นเพราะ 210 เป็นผลผลิตจากการร่วมมือระหว่างดัทสันและออสตินมอเตอร์ บริษัทรถยนต์จากอังกฤษ ดัทสันพยายามแก้มือโดยส่ง P310 มาในปี 1959 มันขายดีเป็นอันดับที่ 2 รองจาก Volkswagen ในตลาดฮาวาย แต่ก็ยังดูอังกฤษไปไม่ถูกใจคนอเมริกาอยู่ดี ปีถัดมายูทากะ คาตายามะ หรือมิสเตอร์เค บิดาแห่งนิสสันซีประธานฝ่าย marketing ในขณะนั้น ถูกส่งตัวไปอเมริกาแบบไม่ทันตั้งตัวเพื่อไปศึกษาตลาดอย่างละเอียด ว่ากันว่าจริงๆแล้วกรรมการของดัทสันแค่อยากจะผลักไสมิสเตอร์เคไปไกลๆ เพราะแกเป็นคนค่อนข้างหัวแข็งและดื้ออยู่พอตัว แต่นั่นกลับเป็นผลดีเพราะมิสเตอร์เคได้ไปเห็นโอกาสสำคัญทางการตลาดในสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกัน สัญญาความร่วมมือกับออสตินมอเตอร์ก็หมดพอดี เป็นผลดีต่อ Bluebird รุ่นถัดไปที่จะได้เริ่มต้นใหม่ 410 Bluebird รุ่นถัดมาในปี 1963 เป็นปีเดียวกันกับที่ดัทสันทำยอดรถส่งออกมาถึง 100,000 คัน ปี 1966 Prince Motor เข้าร่วมกับดัทสันตามนโยบายของรัฐบาลญี่ปุ่น เป็นส่วนสำคัญที่มาช่วยดัทสันเพราะ Prince มีความเชี่ยวชาญด้านการทำรถสมรรถนะสูง ตัดสลับภาพกลับไปที่มิสเตอร์เคสิ่งที่เขาได้เจอในอเมริกา คือ Neue Klasse หรือ New Class ของ BMW Neue Klasse คือรถยนต์คลาสใหม่จาก BMW ที่ประกอบด้วย BMW 1500 1800 1600 และ 2000 ก่อนหน้านี้รถใช้งานจะคำนึงถึงความประหยัดเป็นหลัก จึงใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กและการตกแต่งแบบธรรมดา ตรงกันข้ามกับรถสมรรถนะสูง ที่ทั้งหรูหราและมากับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ New Class จึงเป็นการเชื่อมทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกัน เป็นรถยนต์ใช้งานที่มีสมรรถนะดี หน้าตาน่าใช้ ปัจจุบันคือซีรีส์ 5 ของ BMW นั่นเอง มิสเตอร์เคจับหัวใจหลักที่ทำให้รถรุ่นนี้ประสบความสำเร็จได้คือมี handling ที่ดีให้ความสนุกในการขับขี่ขณะเดียวกันก็ประหยัดและทนทานแบบที่ใช้งานได้ทุกวัน คาซุมิ โยซึโมโตะหัวหน้าแผนกออกแบบเป็นผู้รับผิดชอบโครงการรุ่นถัดไปของ Bluebird แบบสเก็ตของเทรุโอะ อุชิโนะหนึ่งในทีมนักออกแบบดัทสันถูกเลือกให้เป็นแบบถัดไปของ Bluebird คือ 510 จากคำแนะนำของมิสเตอร์เค ดัทสันใช้ช่วงล่างแบบเดียวกับ BMW 1600 คือด้านหน้าเป็น MacPherson Strut และ Semi Trailing Arm ด้านหลัง ช่วงล่างชุดนี้อยู่ใน Skyline C10 และ 240Z ด้วยเช่นกันครับ แต่ช่วงล่างด้านหลังของ 510 เวอร์ชัน Wagon กับที่ขายในเอเชียและแอฟริกาจะเป็นแบบแหนบ ข้อดีจากการร่วมมือกับ Prince Motor ทำให้ดัทสันเข้าถึงเทคโนโลยีของ Prince ได้ เป็นความคิดของมิสเตอร์เคอีกครั้งที่ให้ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร เครื่อง L20 ซึ่งมาจากรถแข่งของ Prince จึงถูกนำมาพัฒนาต่อยอดจนออกมาเป็นเครื่อง Single Overhead Camshaft 4 สูบความจุ 1,600 ซีซี รหัสเครื่อง L16 เครื่องตระกูล L ประกอบด้วย L13 L14 L16 และ L18 เครื่องอีกชุดหนึ่งคือตระกูล J คือ J13 และ J15 ข้อแตกต่างจากเครื่อง L คือใช้ระบบก้านกระทุ้งแทนระบบสายพานมีความทนทานมากกว่า เครื่องตระกูล J จะจับคู่กับช่วงล่างแบบแหนบ สรุปคือเน้นใช้งานมากกว่า ส่วนเครื่อง L เน้นสมรรถนะก็จะได้ช่วงล่างแบบจัดเต็มไปด้วย ในด้านของตัวถังมีด้วยกัน 3 รูปแบบคือ ซีดาน 4 ประตู สเตชันวากอน ซีดาน 2 ประตู ดัทสัน 510 เริ่มเข้าสู่ตลาดสหรัฐในปี 1967 เปิดตัวด้วยรุ่น 1,300 1,600 และ 1,600 sss รุ่นมาตรฐาน 1,600 มีกำลัง 96 แรงม้า ส่วน 1,600 Triple S จะได้คาร์บูเรเตอร์จากฮิตาชิ ได้แรงม้ามาเพิ่มรวมเป็น 109 แรงม้า เมื่อ 510 ล็อตแรกเดินทางมาถึงสหรัฐ มิสเตอร์เค แกเลยเอารถออกไปลองวิ่งดู ผลปรากฏว่าแกถูกใจสิ่งนี้มาก ขนาดที่ว่าให้พนักงานทุกคนเอารถออกไปลอง ตั้งแต่ผู้บริหาร ผู้จัดการ ยันพ่อครัว มิสเตอร์เคยังสังเกตอีกว่าชื่อ Bluebird ไม่เป็นที่สนใจสำหรับตลาดอเมริกา แกจึงตัดสินใจใช้แค่ 510 เท่านั้น ส่วนในออสเตรเลียจะใช้ชื่อดัทสัน 1600 ญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆยังใช้ชื่อ Bluebird 510 ทำยอดขายไปราวๆ 45,000 คันในปีแรกที่เปิดตัว และในปีถัดมามีรุ่นคูเป้ตามมาหลังจากรุ่น 2 ประตูซีดานได้รับความนิยมเกินคาด ในสนามแข่ง 510 เองก็เป็นที่นิยม เพราะมันเป็นรถที่ได้รับการออกแบบเพื่อให้มี handling ที่ดี ผลงานที่ทำไว้มีตั้งแต่รายการแรลลี่อย่าง Australian Ample Trial และ East African Safari Rally รายการสุดโหดที่ต้องวิ่ง 5,000 กิโลเมตรใน 5 วัน ส่วนในสนามปิดก็เป็นที่นิยมในรายการอย่าง SCCA Trans Am รายการแข่งขันในอเมริกา ตั้งแต่มือสมัครเล่นจนถึงโปร นอกจาก handling ที่ดี อีกส่วนที่ชวนให้ 510 น่าใช้เป็นรถแข่งคือ ดัทสันมีบริการด้านอะไหล่ที่ดีมาก นับตั้งแต่ปี 1967 ถึงปี 1973 510 ทำยอดขายไปทั่วโลกมากถึง 400,000 คัน ในปีนั้นถือเป็นยุครุ่งเรืองของดัทสันเลยก็ว่าได้ เพราะทำยอดการผลิตรวมแล้วไปมากถึง 2,050,000 คัน 710,000 คันเป็นรถส่งออกทั้งหมด ดัทสันณตอนนี้ก็ออกอีกหลายรุ่นมารัวๆ ขยายฐานการผลิตออกไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ Bluebird มีรุ่นถัดมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีรุ่นไหนอีกเลยที่สร้างชื่อหรือประสบความสำเร็จได้มากเท่ากับ 510 ปี 2001 เป็นปีสุดท้ายของ Bluebird กับรุ่น U14 Bluebird ถูกแทนที่ด้วย Maxima Teana หรือ Altima แล้วแต่ภูมิภาคที่ไปทำตลาด Bluebird ถูกนำมาเป็นชื่อเรียกนำหน้าบางรุ่น เช่น Bluebird Sylphy ก็คือซันนี่ในบ้านเรานี่เอง จนกระทั่งในปี 2013 มีการเปิดตัว concept car ถึง 2 คัน ที่เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยว่าถอดแบบมาจาก 510 Nissan IDX Free Flow และ IDX Nismo ทำเอาแฟนคลับนิสสันทั่วโลกขนลุกไปตามๆกัน แต่ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ตามมาหลังจากนั้น หลายปีให้หลังมีการสอบถามกลับไปที่นิสสันและได้คำตอบว่า ตลาดรถประเภทนี้เล็กเกินจะแข่งขัน เพราะนิสสันเองในตอนนั้นก็มี 370Z ที่อยู่ในตลาดอยู่แล้ว และอีกส่วนคือโรงงานที่ผลิตมีแค่ที่โทชิกิเท่านั้นที่พร้อมจะผลิตรถประเภทนี้ หากผลิตเพื่อขายจริง นิสสันต้องลงทุนอีกมาก โครงการนี้จึงถูกพับเป็นจรวดแล้วปาทิ้งออกนอกหน้าต่างไปเลย สำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอจบลงตรงที่ว่าดัทสัน 510 ได้พิสูจน์ตัวเองต่อโลกว่า ญี่ปุ่นก็สามารถผลิตรถที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ และขึ้นแท่นรถคลาสสิกเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยทะลุเวลามาจนถึงทุกวันนี้
สำหรับท่านใดที่ชอบใจอยากติดตามตอนต่อๆไป ขอเชิญ Subscribe Like Share และสามารถเข้าไปติดตามเราได้ที่ Facebook Fanpage Sandwish Media เพื่อดูคอนเทนต์ต่างๆ ที่อัปเดตใหม่ๆได้ทุกวัน หากในคลิปนี้มีเนื้อหาผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ด้วย และรบกวนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่าง เราจะพัฒนาให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นในคลิปต่อๆไปครับผม